สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน วันนี้ครูอ้อยสาวิตรีจะพานักศึกษาไปเปิดโลกแห่งการเรียนรู้ที่กว้างใหญ่กันค่ะ นักศึกษารู้ไหมคะ ว่ารอบตัวเรานั้นเต็มไปด้วย แหล่งเรียนรู้มากมายที่เราสามารถนำมาใช้พัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลา วันนี้เราจะมาดูกันว่าแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญสำหรับนักศึกษามีอะไรบ้าง และเราจะใช้ประโยชน์ได้อย่างไร แหล่งเรียนรู้แรกที่เราจะไปดูกันก็คือห้องสมุดค่ะ ที่นี่เป็นแหล่งรวมหนังสือความรู้และข้อมูลมากมายหลากหลายสาขา ในห้องสมุดนักศึกษาสามารถค้นหาหนังสือที่สนใจอ่านเพื่อเพิ่มพูนความรู้ หรือใช้เป็นข้อมูลในการทำรายงานได้นะคะ ต่อไปเราจะไปที่แหล่งเรียนรู้ออนไลน์ค่ะ ในยุคดิจิทัลนี้อินเทอร์เน็ตเป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญมากๆเลยนะคะ นักศึกษาสามารถค้นหาข้อมูล บทเรียนออนไลน์ วิดีโอสอน หรือเข้าร่วมกลุ่มเรียนรู้ต่างๆ ผ่านอินเทอร์เน็ตได้ง่ายดาย เพียงแค่ระมัดระวังในการเลือกแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือค่ะ นอกจากนี้ชุมชนและผู้คนรอบข้างก็เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เราสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์คำแนะนำหรือภูมิปัญญาของคนในชุมชนได้มากมายเลยค่ะ อย่ากลัวที่จะสอบถามหรือขอความช่วยเหลือนะคะ และที่สำคัญอีกอย่างคือ ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รอบตัวเราก็เป็นแหล่งเรียนรู้ที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ เราสามารถสังเกตศึกษาและเรียนรู้เกี่ยวกับโลกของเราได้จากสิ่งเหล่านี้ อย่ามองข้ามความรู้ที่อยู่ใกล้ตัวนะคะ นักศึกษาเห็นไหมคะว่าแหล่งเรียนรู้มีอยู่รอบตัวเรามากมาย เพียงแค่เราเปิดใจและรู้จักที่จะใช้ประโยชน์ ครูอ้อยหวังว่านักศึกษาจะสนุกกับการสำรวจและใช้แหล่งเรียนรู้เหล่านี้ในการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของตัวเองนะคะ แล้วพบกันใหม่กับการเรียนรู้ที่สนุกสนานกับครูอ้อยนะคะ